พี่คะ ที่พี่บอกว่าพี่อยู่มา ยี่สิบ ปีอ่ะพี่ต้องมีความชัดเจน อันเนี้ยทุกคนอ่านแล้วมองว่าเป็นจ๊ะหนูก็ยังยืนยันนะคะพี่ คนเราเกลียดกันต้องไม่ยุ่งกัน และต่อจากนี้หนูก็จะไม่ยุ่งกับพี่เลย
สำหรับเรื่องนี้ค่ะเรียกได้ว่าทำเอาวงการเพลงลูกทุ่งร้อนระอุเลยนะคะเพราะว่าตั๊กแตนชลดาค่ะออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก เดือดนะคะฟาดกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งดังบอกว่าดังได้ก็ดับได้เหมือนกันอย่าจองหองรักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตาคือรักแบบฉุดกันลงเหวระวังเถอะเดี๋ยวเพื่อนรักเนี่ยจะลากลงคุกด้วยนะจ๊ะแล้วจะหาว่าพี่ไม่เตือนพี่เนี่ยอยู่วงการมายี่สิบกว่าปีไม่เคยมีปัญหากับใครเลยซึ่งชาวเน็ตก็พากันพุ่งเป้าไปที่จ๊ะนงผณีแล้วก็เพื่อนสนิทอย่างเอมพิชวัตรว่าสองคนนี้น่าจะใช่หรือเปล่าล่าสุดค่ะทางด้านของจ๊ะนงผณีแล้วก็เอมวิทวัฒน์นะคะออกมานั่งไลฟ์สดเดือดกลาง เฟซบุ๊ก เลยค่ะจ๊ะนงผณีออกมาประกาศบอกว่าต่อจากนี้เนี่ยจะไม่ยกมือไหว้ตั๊กแตนชลดาแล้วเกลียดก็คือเกลียดคือประมาณว่าหนูเนี่ยจะไม่ยกมือไหว้แล้วนะถ้าเจอหน้ากันหนูก็จะไม่ไหว้หนูบอกตรงนี้เลยเพราะเราเกลียดกันแล้วพี่เนี่ยมาด่าลูกน้องหนูหนูไม่พูดเลยนะพี่บอกหนูไปด่าลูกน้องพี่พี่ไปเอามาใครเป็นคนด่าพี่ไปเอามาเลยแล้วไปเจอกันที่โหนกระแสเลยก็ได้พี่จะมาท้าตบหนูเนี่ยเอาสิถ้าจะตบไม่ต้องโพสต์โทรมาเลยค่ะทั้งหมดนี้เนี่ยเอมเนี่ยบอกเลยว่าวันที่ไปเป็นปัญหาเนี่ยเอมไม่ได้ไปด้วยนะส่วนเรื่องที่โพสต์เนี่ยเอมมันโพสต์เกี่ยวกับเรื่องการเมืองทุกวันนี้มันก็ยังโพสต์อยู่ไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ
พี่พูดมาดิ ถ้าไหนที่มันไม่จริง พี่โต้มาเลยพี่จะโต้ผ่านโซเชียลหรือพี่จะไปโหนกระแสได้หมดได้หมด วันหนึ่งเต็มๆที่พวกหนูไม่ตอบโต้เลยนะ แต่ไม่ใช่หนูไม่รู้สึก หนูได้แค่พูดว่า ใครทำยังไงขอให้มันได้อย่างนั้น หนูก็ยังยืนยันนะคะพี่ คนเราเกลียดกันต้องไม่ยุ่งกัน และต่อจากนี้หนูก็จะไม่ยุ่งกับพี่เลย ต่อจากนี้หนูเจอพี่ชัดเจนนะคะหนูไม่ไหว้
อืม
เพราะเกลียดกัน
ต้องไม่ไหว้กัน
ไม่ไหว้กันไม่ยุ่งกัน
แล้วไม่ต้องยุ่ง
ถ้าพี่รู้สึกว่าข้อไหนที่เป็นข้อโต้แย้งว่ามันไม่จริงอันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่พี่เอาละงัดหลักฐานมาเลยเลิกได้แล้วอีพวก โพสต์ย่อโพสต์นู่นโพสต์นี่มันนั่นเลิกเพราะคนอื่นมาโดนผลกระทบพวกหนูไม่ได้ผิดหนูไม่เคยทะเลาะกับพี่ เอางี้พี่ไม่ต้องโต้ฝั่งพี่ฝั่งหนูไปเจอกันโหนกระแส เอาเจ้าภาพไปด้วย
เขามีเบอร์ข้าอยู่แล้ว
ตบกันไม่ต้อง ตบกันไม่ต้องมีโซเชียลกับพี่ตบกันตบเสร็จแล้วจบเลยนั่น
เขามีเบอร์ข้าเพราะข้าโทรหางานเขา
นะคะ เอมไม่เกี่ยวข้องเลยนะคะทุกคนเพราะเอมไม่ได้ไปงานนั้นด้วยนะคะไม่เกี่ยวข้องและเอมไม่ได้รับรู้อะไรเลยส่วนเรื่องที่เอม โพสต์ คือเรื่องการเมืองนะคะ
ส่วนเรื่อง
ไปดูหน้าหน้าเฟซเอมก็ได้ทุกวันนี้เอมก็โพสต์อยู่
เนี่ยค่ะเธอบอกว่าเวลามีอะไรโทรมาเคลียร์เลยไม่ใช่มาโพสต์กันแบบนี้หลังจากนี้เนี่ยจะไม่มีการโพสต์จากทางเราอีกแล้วแต่ว่าจะฝากไปบอกพี่แตนด้วยถ้าจะโพสต์อะไรขอหลักฐานโพสต์มาเลยตอนนี้หนูเกลียดพี่เกลียดกันหนูจะไม่ไหว้เจอก็จะไม่ไหว้แล้วแต่ถ้าพี่ยังไม่จบหนึ่งเจอกันที่โหนกระแสสองเป็นไปตามกฎหมายค่ะ
ยังยืนยันนะคะว่า จ๊ะไม่ได้มีเรื่องกับพี่เนาะแต่วันนี้การไลฟ์ของจ๊ะเนี่ยมันอาจจะทำให้จ๊ะดูมีเรื่องกับพี่ว่าพี่ไม่ชัดเจน แล้วพี่ก็โยงให้คนมาด่าเราเยอะไปนะคะมันเยอะไปนะคะมันมันไม่มีหรอกค่ะใครที่จะอยู่ณจุดไหนไม่มีใครที่จะอยากโดนด่านะคะพี่สมมติว่าพี่ดูอันนี้แล้วแล้วพี่ไม่สบายใจไม่ใช่ไม่สบายใจถ้าพี่ไม่ชอบหนูโอเคค่ะเพราะตอนนี้หนูก็ไม่ชอบพี่เหมือนกัน
ใช่ไม่ชอบเหมือนกันค่ะ
นะคะ แล้วก็พูดตามตรงเลยนะคะว่าตอนนี้หนูก็เกลียดพี่นะคะแล้วก็เกลียดกันก็คือไม่ไม่ยุ่งกันนะคะแล้วจ๊ะก็เจอพี่จ๊ะจะไม่ไหวแล้วนะคะแค่เราจะไม่ยุ่งกันไม่พูดสาดกันไปสาดกันมาแต่ถ้ามันไม่จบมีสองประเด็นก็คือไปเจอกันที่โหนกระแสหนึ่งนะคะจะเอาใครไปบ้างก็ได้นะคะแต่เอาหลักฐานไปด้วยสองถ้าไม่จบก็ตามกฎหมายแค่นั้นนะคะ
อืม ใช่